เอาดูนะครับลากขึ้นหรือเปล่า โอ้สบายมากเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ โอ้หลมมากเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหลังจากที่คันเล็ก ถ่ายข้าวใส่6 ล้อ1 อุ้มเรียบร้อย อ่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อไปว่าจะมีจมมี ติดลมอีกหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญได้ มีกำลังแรงใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ